จะแมนทั้งที่โคตรจะแมน ปิดตาเซ็งเลย
โอ๊ะ
อุตส่าห์ลงอัพโหลดเสร็จโคตรจะแมน
สวัสดีครับผม ผมอยู่ในช่อง FIFA Gaming ครับ ผมจะมาลองลองเล่นเกม Fear to Fat Fear to Phantom นะครับ ภาคหนึ่ง Home Alone อยู่บ้านคนเดียว มีอยู่ Woodbury Get Away อ่ะ ภาคแรกที่ดูก็คือ Iron Bark Lookout ภาคสี่ ลองเล่นกันเลย ภาคอื่นๆจะเล่นไม่ได้ ภาคต่อ ถ้ามีต่อไปอ่ะ เขาจะไม่ เราจะต้องเสียเงินซื้อภาคสองแน่นอน คิดแบบนั้นแหละ ลองเล่นกัน ต้องถ่ายใหม่เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์
พูดดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยิน พูดเบาเสียงนี้เสียงพูดฟีฟ่าเบา
ผมขี้เกียจอ่านนะ อ่ะ อ่านเองนะ ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษเก่งๆ อ่านเก่งๆอ่ะ ช่วยบอกหน่อย อ่านได้แต่ซัมเมอร์อ่ะ โอ้ เล่นให้แน่ใจก่อนว่าของแท้หรือเปล่า กดตรงนี้ ตรง ตรงเนี่ย มัน ถ้าตื่นมาต้องกดตรงนี้ อืม มันเหมือนของแท้มาก แต่เล่นให้แน่ใจก่อน ว่าของแท้หรือของจริง เฮ้ย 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 หลงทาง หม่ำม้า หม่ำม้ามีอะไร มันไม่สามารถวิ่งได้เหรอ เพิ่งรู้ ฮะ มีไหม มีด้วย อยู่ในเขตบ้านเรา คนที่ดูคนแรกก็ คนที่ดู ผมดูคลิป Fear to Phantom ครั้งแรกก็ในช่อง Gloss ซี พี เอ็ม Iron Bark เลย หยิบลาซานญ่า แล้วก็เราจะไปเอาทำสิ่งนี้ เทใส่หน้าบ้านเลย ลุงอยากกินไหม กินได้นะ ลุงกินได้นะลาซานญ่าผมให้ ไม่อยากกินหรอ อืม กดเปิดปิดปิดประตูอย่างยาก อ่ะหม้อข้าวหม้อ หม้อหุงข้าว หุงข้าวบ้าเลย จริงๆ ล็อกประตูวันนี้ไว้ก่อนดีกว่านะ อยากล็อกประตูนี้ไว้ก่อน ยัง ฉันชอบกินตรงทีวี ละครนางนาคพระโขนง พอพอเรากินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรเลย เดี๋ยวเห็นคนเดิน กินปุ๊บไปดูเช็คประตูดีกว่า แน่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 ไม่อยู่โอ้โห ละคร โอ้โห มีคน เริ่มไม่อยากเล่นแล้ว แต่ก็เล่นต่อไปเถอะ เสียงเริ่มหลอนอะ เสียงเริ่มหลอน แน่ใจใช่ไหมว่าไม่โดนโกง เนี่ย เมลสันออลิเวอร์ ไม่เป็นไรเพื่อน ผมรู้ว่า ขึ้นไป ต้องมาเดี๋ยวนี้เพื่อน เราเป็นเพื่อนที่ดี เฮ้ย ออกมาทำไม เกมนี้ กินลาซานญ่าไปนะลุง ลุงเอ กินเข้าไปนะ ให้อร่อยนะลุง เสียง เสียงหมาป่าเดียวดาย ปิดทีวี ปิดที่กล้วยหวี ฮอลลีฮอลลีโอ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  โอริโอ ว้า ทำกันบ้าน ต่อไปรู้ ไม่ขึ้นเตียง เฮ้ย นี่มันของแท้หรือเปล่า เล่นให้แน่ใจก่อน เล่นให้แน่ใจก่อนว่าของแท้หรือของปลอม เริ่มเหมือนของแท้แล้วอ่ะ เฮ้ย มันมีแต่ในคอมนะ มันมีในมือถือด้วยเหรอ นอน นอน เกล เกล กินน้ำอยู่เฉยๆยังไม่ถึงตอนที่ผีต้องมา
เอาแล้วมาได้ไง
งง
<laughs> สนุกเลย ไป
โดนเข้าไปกันเต็มเต็มแก้ว ตอนนั้น ผมเล่นในคอมเปิดประตูไม่เจออะไรนะ แต่ทำไมเล่นในมือถือหัวจะแทบวาย ผมก็คิดว่า อ๋อ ถึงเขตจำกัดแล้ว นี่แหละ ก็เลย ไปไม่ได้ ที่ไหนได้ โดนฆ่า เดี๋ยว อัดไปสิบนาทีนี่ สิบนาทีสี่สิบเจ็ดเอ้ยสี่สิบแปดละสิบ ห้าสิบ วิละ แล้วทำไมเกมค้าง เจ้าจงโปรด เถิด ว่าผีมีอยู่จริง ไม่อะ ผมเกลียด สิ่งนี้มากที่สุดในโลกใบนี้ โลกแห่งนี้มันเลวร้าย Home Alone ทำใหม่ตั้งแต่แรกก็ไม่บอก เร็วๆครับ ผีหลอกวิญญาณหลอน หัวใจเกือบวาย จะไม่ถึงตอนนี้เลย ลงไปแล้ว อ๋อ แปลว่าถ้าเราลงชั้นล่างเลย คุณตาเทอร์โบเขาจะหายไปทันที ฮัลโหล ถ้าเปิดประตูทิ้งไว้ คุณคุณลุงจะแปลว่าคนน่ากลัวกว่าผีอีกเนี่ย น่ากลัวกว่าผีหัวใจแทบวาย กรีดลั่นบ้านเลย เฮ้ย รุ่นอะไรอ่ะ โซนี่หรอ ไม่โซนี่อ่ะ เราจะกินไปแบบรวดเร็ว ไม่ต้องสนใจ ผี ไม่ต้องสนใจเท้าใคร เนี่ย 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 กินไปเลย เล่น ต่อไปเราก็ปิดประตู ต่อไป ชาม ชามนี้จะเป็นชามโปรดของคุณลุงขอทาน อืม ไป ไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไม่รวดเร็วก็คือหัวใจแทบวาย ผีหลอกวิญญาณหลอน ไม่ผีนี่ มันเป็นเทียทูแฟนทอม ทำมาจากเรื่องจริงก็ไม่ใช่ผีอ่ะ แล้วจะตกใจทำไมอ่ะ อ่ะ อ่านก็ได้ ของแท้แน่ แต่ให้แน่ใจ เพื่อความแน่ใจ เราเลย อยู่ข้างนอกอะกินไหมจ๊ะ โอเคก็จบไปแล้วครับใน Fear to Phantom Home Alone เดี๋ยว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่า ว่าไม่แน่ใจกด Fear to Phantom อันนี้ได้เลย เชื่อใจได้กับเกมนี้ ดาวน์โหลด ห้าพัน คน เอ้ย อืม คุณมั่วไปกด คลิปนี้หัวใจแทบวายตาย ไปละ
เดี๋ยวว่า